คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่เช้าคุณเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงก็เพราะว่า พี จี เนี่ยปิดปรับปรุงนู่นนะเราก็เลยต้องหาค่ายย้ายสักหน่อยนะครับผมวันนี้ก็เลยมาเล่นของทาง พี พี นะครับผมนะก็ชื่อมาจองวินนะครับผมก็เป็นเกม เดียวกับมาจองนั่นแหละนะเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างนะผมผมไปลองเจอมาก่อนละหน้านี้นะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มีอัตราการแตกนะครับผมคือวันนี้เนี่ยอยากตั้งใจจะมาเล่นเองนะครับผมนะ ก็คือตัวกงตัวกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว บั๊กกับเมื่อกี้ตรงนะทางบั๊ก เอ๊ะ ผมลืมว่าผมเอาเข้ามาเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้เลขมันขึ้นว่าพันห้าเนาะ
好极了，做得好。
แต่พอกดปุ๊บสองพัน น่าจะเติมมาสองพันนะแต่ว่าเลขมันบั๊กเนาะไม่เป็นไร
百搭符号，好极了，
นะครับผม
好极了，
ไอเราก็แบบดีใจนึกว่าแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆขึ้นมาสองพันก็นึกว่าได้กำไรโธ่ยังโน่นนะไม่ใช่เลขบั๊ก
不可思议，好极了，
คือเปิดมาก็เอากันเลยเหรอ พี จี ไอ พี พี
不可思议，
ผมจำสลับสองสองสองค่ายนี้ตลอดแล้วนะไม่ว่าจะ
好极了，
พี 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 จี เนี่ย
做得好，
ไล่ไปเรื่อยๆแล้วนะ
好极了，做得好，
โอ้โหคอมโบเล็กคอมโบน้อย
做得好，
คือวันนี้เนี่ยผมมาเล่นทางอ่าของ พี พี เนี่ย
做得好，
ตั้งใจว่าจะไปเล่นเกมไอไอเทพซุดอะไรนะ
不可思议，
แต่รู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไม่คุ้นว่ะลองไปกดมือละมันยังไม่คุ้นมือเท่าไหร่ในการแบบจงการจ่ายการนู่นการนี่อะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะ
做得好，
แม่งหาเกมที่มันใกล้ๆเคียงกับ P พี พี ให้ไอ พี จี ให้มันได้ก่อนนะครับผมก็เลยเนี่ยได้เกมนี้มา เป็นมาจองวินแล้วนะที่จริงมันมีมาจองอีกมาจองหนึ่งก็คือมาจองแพนด้านะแต่รู้สึกว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมไปดูไปไปดูรูปดูอะไรมาละ
百搭符号，好极了，做得好，
แป๊บเดียวเอากูไปห้าร้อยเลยโคตรเร็ว
了不起，
มันเร็วเกินไปหรือเปล่า
做得好，做得好，好极了，做得好，
โอ้ยาวแล้วนะอยู่ที่พันสี่ตอนนี้
百搭符号，好极了，了不起，
วาย
做得好。
了不起，
เออ
不可思议，
แต่กดมาเนี่ยเห็นแต่สองจุดสามจุดเนี่ยโอ้ยเยอะไปหมด
了不起，
ไม่ได้มีตัวอื่นเลยตัวดีๆอย่างเงี้ยนะตัวแบบ
好极了，
เขียวตัวแดงนี่มันจ่ายแพงๆเนี่ยคือเขาไม่ให้เลยเหรอ
了不起，做得好，好极了，做得好，
เอารู้นะเอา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 
好极了，
โอ้ลงมาเหลือพันสองแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
不可思议，
อันนี้มันเกินไปป่าวะทุกคน อันนี้คือมันเป็นปกติของพี่พีเหรอฮะ หรืออะไรหรือยังไงเจนไขตะไบกันไกลทำไมมันจ่ายขนาดเนี้ยไอ้ทำไมมันกินขนาดเนี้ย
好极了，
ใครแม่งคอมโบตัวแบบสักตัวหนึ่งอะยัง ที่มันเป็นแบบเหมือนบิ๊กวินพวกอะไรเงี้ย ยังไม่มีเลยฮะทุกนะ
好极了，
โอ้โห
好极了，好极了，
โอ้โห
好极了。
ตายรู้นะตายเจออย่างนี้ เจออย่างนี้ขอเปลี่ยนเกมดีกว่านะครับผมก็พันสองถือว่าเสียให้มาจองวินไปนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปเล่น อีกเกมหนึ่งเป็นเกมพูดจิ๋วละกันนะครับผมถือว่าใกล้เคียงกับทาง พี จี อีกหนึ่งเกมเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะไป มาดูนะก็ ย้ายมาของทางเกมพูดจิ๋วนะครับผมหรือว่า Rainbow Rail นั่นเองนะครับผมนะก็ <coughs> ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะไม่เคยมาแตะมาต้องมายุ่งของทางฝั่ง พี จี ไอ พี พี เลยนะครับผมนะผมเป็นไรวะเนี่ยสองสองค่ายนี่คือจำ แบบ
A treasure from my magical world.
สลับกันตลอด
Sprinkle a little magic.
ก็ถึงจะเป็นพูดจิ๋วก็จริงนะตรงนะ
Rainbow Land is magic.
แต่รู้สึกว่าไม่ใกล้เคียงกันเท่าไหร่เลย แต่ผมว่ารูปเกมมันสวยเหมือนกันนะมันดูแบบคลาสสิก นะสำหรับเกมอ่าทางฝั่ง
The rainbow is everywhere.
พี พี เนี่ย หลายๆเกมนะที่ที่ทำออกมาดีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฮิตอาจจะไม่ได้นิยมเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองกดมือแล้วกันเนาะ
I will give you a rainbow.
เริ่มมาก็ยังเป็นเบ็ดสูงอยู่แล้วนะ แต่ผมไม่ชอบความแบบหน้ากระดานมันเต็มอะนะเออมันมันเต็มจอเกินไป ผมรู้สึกไม่ค่อย
Let's make a rainbow.
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Paint the world with colors. Conjure magic where dreams are sown. Whispers of magic.
A treasure for my magical world.
อันนี้คืออะไรโทษนะ อ้าว rainbow เอาไม่ใช่ free game หรอกเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คือเตรียมดีใจแล้วนะไม่ใช่หรอกเหรอ
Sprinkle a little magic.
อ่ะถอย bet โทษนะไป อื้อหือ ไม่มาเลยอะทุกคนเปี้ยงอะไรอะคืออะไรอะอ๋อถ้าสามตัว
Rainbow Land is magic.
เหมือนกันที่เป็นตัว
The rainbow is everywhere.
ยังไงฮะเป็นตัวอะไรอ๋อมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วก็น่าจะได้เชื่อมแต่ก็ไม่เห็นได้เชื่อมสักตัวเลยเฮ้ยตั้งแต่เล่นมานี่คือกดมานี่คือถ้าไม่มี
I will give you a rainbow.
combo เลยนะเนี่ยผมว่าดวงผมมันไม่ เหมาะกับ
Let's make a rainbow.
พีพี ว่ะทุกคนแต่ก็ต้องจำใจนะเพราะว่าตอนนี้ พี จี มันมันปิดปรับปรุงอยู่เนาะก็เดี๋ยวรอไปแล้วกันนะครับผมว่าเอ้ยมันมันจะเปิดให้เราเมื่อไหร่
Paint the world with colors. Conjure magic where dreams are sown.
อือหือเพิ่งจะเห็นวายกับเขานะจ่ายสองบาทดูมันจ่ายเดี๋ยวรน
Whispers of magic.
อันนี้คืออะไรอ่ะมันมี free game อยู่จริงใช่ไหมตรงนั้นอื้อหือ bet ห้าก็เอาไม่รอดอ่ะอยากเห็น bet สาม auto แบบยาวๆเลยร้อยทีตรงนะไม่ต้องเทอร์โบด้วยไปได้ปะวะไหวปะวะโดน
A treasure for my magical world.
คือตั้งแต่ต้นอะสองพันคือหายไปวับแบบวับแบบเร็วเกินนู่นนะขนาดผมเล่น bet สิบ bet ยี่สิบนะคือด้วยเกมของ
Sprinkle a little magic.
พี พี เนี่ยหน้ากระดานมันลงเร็วมากๆด้วยตรงนะสังเกตดูแล้วว่าลงเร็วกว่า พี จี แบบ
Rainbow Land is magic.
เวอร์อะ คือเหมือนรีบ แดกรีบไปตรงนะ
The rainbow is everywhere. I will give you a rainbow.
อุ้ยโอ้มันเชื่อมเป็นเลเวล อุ้ยสวย
Let's make a rainbow.
อู้มาแล้วว่ะ แล้วทำไมกูเล่น bet สิบยี่สิบไม่แตกอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิอ๋อพอเล่น
Paint the world with colors.
bet น้อยคือเอาเลยเอาใหญ่เลย combo นี่คือคือตุ้มตามตุ้มตามกันใหญ่เลยว่างั้นก็สองพันเราเท่านะโอ้โหเพิ่งเห็น scatter อะตั้งแต่เล่นเล่นพูดถึงมาเนี่ยคือตั้งแต่เข้าเกมแต่เมื่อกี้ตรงนะ scatter เนี่ยผมเพิ่งเห็นสองรอบเอง
Conjure magic where dreams are sown.
เห็นก็เห็นแค่ตัวเดียวนะ free game ก็ไม่เข้าให้เรานะ
Whispers of magic.
อื้อหือวายอยู่แถวกลางขนาดนั้นยังไม่เชื่อมเลยกับพี่ โอ้โห เหลือร้อยกว่าบาทแล้วฮะ อย่าบอกนะ วันนี้กูต้องมาเสียกับเกมพวกนี้อีกทุกคน โอ้โห เมื่อวานผมแบบ <coughs> เสียกับเกมพวกนั้นไปก็ถือว่า โอ้โห พอควรแล้วอะ คือวันนี้กะว่ายังไงแม่งตามมาแต่กันแต่เนี่ยต้อง ได้กำไร
A treasure from my magical world.
จาก พี จี กลับซะหน่อยแล้ววะ ปิดปรับปรุงซะงั้นนะ พอ แดกไปปุ๊บเนี่ยปิดปรับปรุงปั๊บเลยตรงนั้น
Sprinkle a little magic.
<coughs> เดี๋ยวถ้าเล่น พี พี แล้วเล่นได้นะ เล่นได้กำไรดีๆสวยๆนะ แม่งจะกลับมาย้ำให้แบบลืม พี จี ไปเลยตรงนั้น <coughs> แต่ตอนนี้เนี่ยไม่น่ารอด
Rainbow Land is magic. The rainbow is everywhere.
เปิดเทอร์โบได้ไหม เปิดเทอร์โบแล้วกันตรงนั้นอ่ะ หมดก็หมด ไปผมไม่ซีเรียสละ
I will give you a rainbow.
ปล่อยมันไหลอะ หมดก็หมดนะตรงนั้น
Let's make a rainbow.
ไว้เชื่อม
Paint the world with colors.
สวย ไปอีก
Conjure magic where dreams are sown.
ชั้นที่ห้าแล้วอะ
Whispers of magic.
ชั้นที่หกได้เปล่า ได้อยู่
A treasure from my magical world.
ชั้นที่เจ็ดเอาดิ โอ้โห เบ็ดอื่นไม่ มันไม่มาอย่างนี้วะ
Sprinkle a little magic. Rainbow Land is magic. The rainbow is everywhere. I will give you a rainbow. Let's make a rainbow. Paint the world with colors. Conjure magic where dreams are sown.
ดูเหมือนมันจ่ายดีมากแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบตุ้มตามตุ้มตาม นั่นนู่นนี่
Whispers of magic.
แต่พอเวลาไม่ให้จริงอะ ไม่ เยอะเว้ยทุกคน
A treasure from my magical world. Sprinkle a little magic. Rainbow Land is magic. The rainbow is everywhere.
ก็คงเต็ม ที่มาแล้วล่ะฮะทุกคนนะ
I will give you a rainbow.
เนาะ จ่ายแค่ นี้ก็คงจะสุดใจจริงๆแล้วแหละ
Let's make a rainbow. Paint the world with colors.
หืม พอตังค์ใกล้จะหมดเนี่ย คอมโบเยาะ คอมโบเย้ยนี่
Conjure magic where dreams are sown.
คือ สุดจริงๆ
Whispers of magic.
อ่ะพี่ ไหนๆก็จะเอาให้หมดก็เดี๋ยว
A treasure from my magical world.
ขอ <coughs> เล่น
Sprinkle a little magic.
เบ็ดที่มันสูงๆไปเลยละกัน เอาเป็นเบ็ดสิบฮะ ฝนตกแล้วด้วย โอ้โห
Rainbow Land is magic.
ตัวอะไรเชื่อมเปล่า ดีๆเลย โอ้โห เกลี้ยงทุกคนนะ
The rainbow is everywhere.
อ่ะหมดทุกคนเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมก็ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรถือว่ามาเล่นเป็นกำไรให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าเอ้ยผมมาเล่นทางฝั่ง พี พี แล้วนะยังไงเดี๋ยวมีเกมอะไรดีๆแนะนำผมมาได้นะครับผมของทางฝั่ง พี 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 เนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นให้เนาะ ก็วันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูตากันแตกแล้วค่อยมาเล่นแล้วกันนะครับผมวันนี้คือมันอุบัติเหตุจริงๆนะทีแรกตั้งใจว่าจะเล่นของ พี จี เนาะแต่มันปิดปรับปรุงไปก่อนอ่ะก็เลย เล่นอะไรดีวะอะไรเงี้ยนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะสวัสดีครับผม